พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร สิบมิลลิเมตรยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร สิบมิลลิเมตรยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร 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 สิบมิลลิเมตรยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร สิบมิลลิเมตรยาวหนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรยาวเท่าหนึ่งเมตรนะ หนึ่งพันเมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาวหนึ่งกิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่าหนึ่งกิโลเมตร
สวัสดีค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนวิชาคณิตศาสตร์หรือยัง วันนี้ครูก็มีเพลงมาให้อีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นเพลงเรื่องของการวัดความยาว บอกแล้วว่าถ้าเราร้องเป็นเพลงจะช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ของการวัดความยาวไปแล้ว วิธีการวัดเราก็เรียนไปแล้ว แล้วก็หน่วยที่ใช้เราก็เรียนแล้ว เป็นยังไงบ้าง เรื่องของการวัดความยาวยากไหมครูว่าไม่ยากเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็จบเรื่องของการวัดความยาวเดี๋ยวครั้งต่อไป เราก็จะเรียนเรื่องของการชั่งแล้วนะ การชั่งน้ำหนัก แต่วันนี้ก่อนที่จะไปเรียนครูก็ยังไม่ไปเรียนเรื่องของการชั่ง ก็ยังเรียนเรื่องของการวัดความยาว แต่ว่ามีการ์ตูนให้นักเรียนได้ดูเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการวัดความยาวเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการ์ตูนพร้อมๆกันนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูก็มีวิดีโอ มาให้นักเรียนนะคะดูเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว แต่ก่อนที่จะไปดูวิดีโอนะคะครูก็ยังมาทวงเหมือนเดิม นะคะ นักเรียนอย่าลืมเรื่องของหน่วยการวัดความยาวในระบบเมตริก สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งพันเมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะคะร้องเป็นเพลงได้เลยนะคะ มีเพลงอยู่แล้วร้องเป็นเพลงอ่ะเพราะฉะนั้นพร้อมที่จะไปดูวิดีโอเพื่อทบทวนความเข้าใจหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิดีโอพร้อมกันนะคะ
ความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาว
ห้าสิบห้ามิลลิเมตรเป็นกี่เซนติเมตร เอ๊ะเรากำลังจะเรียนเรื่องอะไรกันเหรอคะคุณครู
เด็กๆ คะ เห็นแผ่นป้ายบนกระดานแล้วคงสงสัยสิคะว่า ครูติดแผ่นป้ายเหล่านี้บนกระดานทำไมกัน เด็กๆ ยังจำกันได้หรือเปล่าคะว่า หน่วยวัดความยาว มิลลิเมตร เซนติเมตร และเมตร มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง
จำได้ค่ะจำได้พลอยท่องจนขึ้นใจเลยค่ะคุณครู สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ส่วนหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งเมตรค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะพลอย สิบมิลลิเมตรเท่ากับ หนึ่งเซนติเมตร ร้อยเซนติเมตรเท่ากับ หนึ่งเมตร นี่คือความสัมพันธ์ของหน่วยการวัด และสิ่งนี้ก็จะเป็นตัวไขปริศนาให้กับแผ่นป้ายบนกระดานในวันนี้ล่ะค่ะ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรเท่ากับ ห้าเซนติเมตรห้ามิลลิเมตร เด็กๆมีวิธีหาคำตอบอย่างไรคะ ใครช่วยตอบครูทีสิคะ
เพลินทราบค่ะ ก็เพียงแค่เรารู้ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดมิลลิเมตรกับเซนติเมตร ซึ่ง สิบ มิลลิเมตรเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ห้าสิบห้า มิลลิเมตรเท่ากับ ห้าสิบ บวก ห้า มิลลิเมตร จะเห็นว่า หนึ่ง เซนติเมตรเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร ดังนั้น ห้าสิบห้า มิลลิเมตรจึงเท่ากับ ห้า เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร
เพลิน เก่งมากเลยค่ะ เอาล่ะ มาที่ข้อต่อไปกันบ้าง ใครช่วยครูตอบกันได้ไหม ทำไมแปดเมตรหกสิบเซนติเมตร จึงเท่ากับแปดร้อยหกสิบเซนติเมตร
คุณครูครับ พัดขอตอบข้อนี้นะครับ วิธีที่จะแสดงให้เห็นว่ามีความยาวเท่ากัน เราต้องทำให้ตัวเลขทั้งสองชุดอยู่ในหน่วยการวัดความยาวหน่วยเดียวกัน ซึ่งง่ายมากเลยล่ะครับ เพียงแค่เรารู้ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวเมตรและเซนติเมตร ซึ่งผมจำได้ขึ้นใจว่าหนึ่งเมตรยาวเท่ากับร้อยเซนติเมตร ถ้าแปดเมตร เราก็นำแปดมาคูณด้วยร้อยจะได้เป็นแปดร้อยเซนติเมตรครับ และเมื่อนำมาบวกกับหกสิบเซนติเมตรที่เหลือ ก็จะได้เป็นความยาวแปดร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ เห็นไหมล่ะครับ ว่าเป็นความยาวเดียวกันกับทางขวามือเลยครับ
เมื่อน้องๆได้รู้จักความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวกันพอสมควรแล้ว เรามาพักเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ จงจับคู่หน่วยวัดความยาวให้สัมพันธ์กัน เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวกันต่อเลยนะครับ
ลูกศิษย์ของคุณครูไพลินนี่เก่งๆกันทุกคนเลยนะคะ ว่าแต่พลอยคนเก่งของครูอยู่ไหน มาช่วยครูไขปริศนาความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวในข้อสามหน่อยสิคะ
ได้ค่ะคุณครู ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร วิธีการคิดก็คือ เทียบจากความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดเซนติเมตรและเมตรค่ะ โดยหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยบวกยี่สิบเซนติเมตร จะเห็นว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรจึงเท่ากับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ เก่งมากเลยจ้ะพลอย รวมถึงทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ จากความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว หากเราต้องการคำตอบที่รวดเร็ว เราสามารถหาความสัมพันธ์โดยใช้วิธีคูณและหารก็ได้ค่ะ เช่น ยี่สิบหก มิลลิเมตร เท่ากับ สอง เซนติเมตร หก มิลลิเมตร เนื่องจาก สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ดังนั้น ยี่สิบหก มิลลิเมตร จึงเท่ากับ ยี่สิบหก หารด้วย สิบ ได้เป็น สอง เซนติเมตร ซึ่งเศษที่เหลือนั้นแสดงว่าเป็นความยาวที่ไม่ถึงหน่วยเซนติเมตร ดังนั้นเราจึงคงไว้เป็นหน่วยมิลลิเมตรเช่นเดิมค่ะ ดังนั้น ยี่สิบหก มิลลิเมตร จึงเท่ากับ สอง เซนติเมตร หก มิลลิเมตรค่ะ ถ้า เจ็ด เมตร เราก็นำ เจ็ด มาคูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้เป็น เจ็ดร้อย เซนติเมตร และเมื่อนำมาบวกกับ สี่สิบ เซนติเมตรที่เหลือ ก็จะได้เป็นความยาว เจ็ดร้อยสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เห็นไหมคะว่าเพียงแค่เราเข้าใจและจดจำความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวได้ ไม่ว่าโจทย์จะพลิกแพลงมาในแบบไหน เราก็จะหาคำตอบได้ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองแสดงฝีมือให้คุณครูเห็นจากแบบฝึกหัดเหล่านี้กันดูหน่อยนะคะ ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆมาช่วยกันอ่านความยาวสิ่งของต่อไปนี้กันครับ หนึ่ง ดินสอกดยาว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร สอง ยางลบยาว สาม เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตร คิดเป็นกี่มิลลิเมตร สาม สมุดยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร คิดเป็นกี่มิลลิเมตร สี่ เสาธงสูง เก้า เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร ห้า โต๊ะกว้าง สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร คิดเป็นกี่เมตร กี่เซนติเมตร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆคงเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดได้เป็นอย่างดีแล้วล่ะสิ แค่เรารู้ว่า สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร และ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร แล้วกลับมาสนุกกับการวัดความยาวกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอจบแล้ว เข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมนะคะ ครูหวังว่าทั้งที่ครูอธิบายแล้วก็วิดีโอที่นำมาให้นักเรียนดูนั้นจะทำให้นักเรียนนะคะ เข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้การบ้านนะคะ การบ้าน ครูจะให้นักเรียนทำหนังสือพอวเหมือนเดิมนะคะ หน้า สี่สิบสาม หน้า สิบสาม นักเรียนเปิดไปหน้า สี่สิบสาม เลยนะลูกนะ หน้า สี่สิบสาม ให้ทำเฉพาะข้อหนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่คืออะไรในกรอบสีม่วงเห็นไหมคะ เขาให้นักเรียนขีดเส้นใต้หน่วยการวัดความยาวที่เหมาะสมว่าเราจะใช้หน่วยอะไร อย่างความสูงของนวพลเนี่ยเราควรจะใช้หน่วยอะไร ระหว่างเมตรเซนติเมตรหรือมิลลิเมตรการบอกหน่วย นะคะ หน่วยอะไรที่เหมาะสม ทำแค่สิบข้อนะ ข้อ อ่า สิบข้อข้างบน ข้างล่างอย่าเพิ่งไปทำนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียน เพราะฉะนั้นทำแค่สิบข้อข้างบน แล้วก็ทบทวนบทเรียน เคลียร์งานส่งครูนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ